ทบทวนโอวาท วันลอยกระทง วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ตรงกับวันจันทร์ที่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ เป็นวันพระใหญ่ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง เป็นวันลอยกระทง ซึ่งการลอยกระทงนั้น ก็เป็นไปเพื่อให้เกิดกุศลธรรม ขึ้นมาในใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ เป็นการลอยบาปออกจากใจ ไม่ว่าจะเป็นโลภะ โทสะ หรือโมหะ ที่มีอยู่ในใจของเรานั้น เอาออกไปให้หมด หรือเอาออกไปให้มาก เพื่อให้คงเหลือไว้แต่สิ่งที่ดีๆ และให้มีแต่ความรักสามัคคี มีมโนปณิธาน เป้าหมายและอุดมการณ์ร่วมกัน เพราะฉะนั้น คืนนี้จึงเป็นคืนที่สำคัญ เราจึงไม่ควรที่จะปล่อยให้ราตรีที่งดงามนี้ผ่านไป โดยที่เราไม่ได้เจริญสมาธิภาวนา เพราะในเมื่อท้องฟ้า ก็ยังสว่างไสวด้วยแสงจันทร์ ในท้องเรา ก็ต้องสว่างไสวด้วยแสงธรรม จนกระทั่งใจหยุดนิ่ง เข้าไปถึงพระธรรมกายภายใน ที่มีอยู่แล้วในตัวของเราทุกคน ถ้าเราสว่าง โลกก็จะสว่างด้วย และเมื่อเราได้เข้าถึงแล้ว คำแนะนำของเรา ก็จะมีพลัง และเกิดประโยชน์อันสูงสุด ต่อมวลมนุษยชาติ ซึ่งการปฏิบัติธรรมนั้น ถือเป็นรากฐานรองรับของทุกสิ่ง ด้วยหัวใจที่สูงส่งทีเดียว เพราะเมื่อฐานของใจมันใสแล้ว เราจะคิด จะพูดจะทำอะไร อารมณ์มันก็จะสดใส เบิกบาน และมีกำลังใจในการสร้างความดี เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรม จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่สำคัญให้ลูกๆตามตรึกระลึกนึกถึงบุญทุกทุกบุญ ที่เราทำผ่านมา ด้วยใจที่ผ่องใส และในเมื่อท้องฟ้า ยังสว่างด้วยแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ ในกลางท้องของเรา ก็ต้องสว่าง ด้วยแสงแห่งดวงบุญ ซึ่งดวงบุญที่สว่างไสวนี่แหละ จะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา อีกทั้งวันลอยกระทงปีนี้ เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะลอยบาปออกจากใจ ด้วยการสาธยายบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และยังเป็นวันประวัติประวัติศาสตร์ที่สำคัญ คือเป็นวันที่ใครคนหนึ่ง ได้เจอกับคุณครูไม่เล็ก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เพราะมีวันนั้น จึงทำให้มีวันนี้ เพราะจุดเริ่มต้น จากที่เจอกันวันนี้ เป็นเหตุให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปี ที่ใครคนหนึ่ง ได้เจอกับคุณครูไม่เล็ก ดังนั้น เสียงระฆังทองระฆังธรรม จึงดังขึ้น ห้าสิบเจ็ด ครั้ง
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอเชิญผู้แทนคณะสงฆ์ ย่ำระฆังณบัดนี้
สาธุ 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 สาธุ
ชยันโต โพธิ เร มูเลสกยานัง นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชย สุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโปคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานัง อาคาป โตปโมทติสุนัขข ตังสุมังคลังสุป ภาตัง สุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิ ทังพลัมมจา ริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา
ขินัง
ปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทา
ขินา
ปะทักขิณานิกตวานลภันตเท ปะทักขิเน
สาธุ
จันทร์กระจ่างทอมาประกายลับตาดังกับแสงตะวัน เป็นประกายอยู่นานเท่านานด้วยแสงดวงธรรมที่สว่างในใจ โคมประทีปเรืองรองดังเทียนสีทองส่องทางสดใส บดบังความมืดมิดไปให้แสงดวงใจสว่างใสเอ่ย เปลวเทียนทอสาดส่องทั่วท้องนภา เปลวทองแสงจ้าความมืดก็จางหายโคมทองช่วยนำทอลำแสงให้ใจ เรื่องรองเรื่อยไป สวยใสเป็นสีทอง จันทร์กระจ่างทอมาประกายลับตาดังกับแสงตะวัน เป็นประกายอยู่นานเท่านานด้วยแสงดวงธรรมที่สว่างในใจ โคมประทีปเรืองรองดังเทียนสีทองส่องทางสดใส บดบังความมืดมิดไปให้แสงดวงใจสว่างใสเอ่ย
วันเพ็ญเดือนสิบสองซับเนืองนองล้นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงมีสุขจริงๆวันรวยเงินทอง
รวยรวยเงินทอง รวยรวยเงินทอง
รวยเงินทองกันแล้วขอเชิญน้องแก้วเอามาทำบุญ ทำบุญวันรวยเงินทอง
ทำบุญวันรวยเงินทอง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้รวยปัจจัย วันเพ็ญเดือนสิบสองซับเนืองนองล้นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงมีสุขจริงๆวันรวยเงินทอง
รวยรวยเงินทองรวยรวยเงินทอง
รวยเงินทองกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาทำบุญ
ทำบุญวันรวยเงินทอง
ทำบุญวันรวยเงินทอง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้รวยปัจจัย
วันเพ็ญเดือนสิบสองซับเนืองนองล้นตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงมีสุขจริงๆวันรวยเงินทอง
รวยรวยเงินทองรวยรวยเงินทอง
รวยเงินทองกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วเอามาทำบุญ
ทำบุญวันรวยเงินทอง
ทำบุญวันรวยเงินทอง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้รวยปัจจัย
บุญจะส่งให้รวยกว่าใครบุญจะส่งให้รวยตลอดไป
สาธุ